คุณผู้ชมฮะวันนี้มีกลุ่มผู้ที่เขาใช้รถฟอร์ดนะฮะมีเฟียสต้ากับโฟกัสที่เจอปัญหากันมานาน
ครับ
ร้องเรียนกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะฮะแล้วก็มีคำอธิบายมาจากฟอร์ดหลายครั้งฟอร์ดก็รับปากว่าเดี๋ยวจะมีขยายเวลาประกันให้นะฮะจากเดิมที่มันสั้นก็ขยายมายาวมากขึ้นรับซ่อมทุกอย่างแต่ว่าคนที่เขาใช้เขาบอกว่าปัญหามันก็ยังอยู่ระบบเกียร์ที่ฟอร์ดรับปากว่าจะพยายามแก้ปัญหาให้เนี่ยมันก็ยังมีปัญหาอยู่แล้วที่สำคัญคือเขากลัวฮะกลัวว่าถ้าเกิดสมมติขับไปขับมาบนท้องถนน
อืม ครับ
แล้วระบบเกียร์มีปัญหากระทันหันเนี่ยอุบัติเหตุตามมา
อืมเพราะว่าเป็นคนใช้รถใช้ถนนแล้วรถก็ใช้ทุกวันนะครับ
อืม ครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปด้วยไปเกาะติด แล้วก็มีเสียงสะท้อนจากของผู้ที่ออกมาร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยครับ
เรียกร้องของทางเรานะครับทางกลุ่มได้คุยกันแล้วว่าให้ทางฟอร์ดรับซื้อคืนครับ
มีเงื่อนไขไหมคะ
ไม่มีเงื่อนไขครับให้รับซื้อคืนครับ
ในราคากี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงมีเงื่อนไขไหมคะ
ที่เราตั้งธงเอาไว้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในราคา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในปัจจุบันรถบางท่านยัง มีสภาพแล้วแต่สภาพแต่ละคันอันนี้ก็ขอผมขอความเป็นกลางให้กับทางบริษัทฟอร์ดคือรับซื้อตามสภาพครับ
ครับคือเรื่องนี้เขาร้องเรียนกันมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดตามที่คุณนัทได้เล่าไปนะครับมีปัญหาเรื่องของเกียร์เปลี่ยนหลายรอบมันก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้เรียกร้องให้ฟอร์ดซื้อรถคืนปีห้าเก้าปีที่แล้วก็ไป ร้องเรียนกับหน่วยงานราชการทั้งสำนักนายกรัฐมนตรีร้องเรียนกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบ เข้าไปเจรจาคุยกันบางส่วนครับมีหนึ่งร้อยสี่สิบเก้ารายยุติเรื่องเรียกร้องไปสามสิบสองรายอยู่ระหว่างไกล่เกลี่ยสามสิบสองรายเหลืออยู่ในกระบวนการอีกแปดสิบเอ็ดรายที่อยู่กระบวนการการไกล่เกลี่ย จะมีประเด็นครับที่ทางบริษัทของ Sales and Service ประเทศไทยจำกัดทำสัญญาแบบนี้ครับบอกว่าให้เข้าไปเปลี่ยนเกียร์ได้ที่ศูนย์บริการแล้วก็มีระบุสัญญาว่าหลังจากหกเดือนถ้าเกียร์ไม่มีปัญหาต้องยุติการร้องเรียนนะก็มีผู้ที่เสียหายบางส่วนพอเปลี่ยนแล้วเขาก็พอใจเกียร์ไม่เป็นปัญหาก็จบแต่ก็มีหลายรายเหมือนกันเปลี่ยนเกียร์มาแล้วปัญหาเดิมก็ยังอยู่นะฮะ
ครับ อืมมี หนึ่งในกลุ่มนะฮะชื่อว่าคุณทันธนาดุลบุลินบอกว่าได้เข้าเจรจากับทางบริษัทและทำสัญญาเปลี่ยนเกียร์แต่หลังเปลี่ยนมาแล้วถึงสามครั้งนะฮะอาการของรถเนี่ยก็เป็นเหมือนเดิมฮะไม่ดีขึ้น ทางกลุ่มผู้ที่เขามีปัญหาก็เลยมารวมตัวอีกครั้งหนึ่งไปยื่นเรื่องร้องเรียนฮะเป็นกลุ่มที่สคบอยากให้สคบเนี่ยเข้ามาช่วยแก้ปัญหาอย่างจริงจังวันนี้คุณพิคเนต ตะปวงรองเลขาธิการสคบนะฮะก็รับเรื่องแล้วก็ชี้แจงนะบอกว่าในส่วนของการไกล่เกลี่ยของไกล่เกลี่ยของสคบนะฮะตอนนี้ได้รับความร่วมมือทั้งสองฝ่ายที่ผ่านมาดำเนินการไปบ้างแล้วแต่ทุกอย่างมีขั้นตอนฮะตอนนี้บางส่วนก็อยู่ระหว่างขั้นตอนอยู่นะครับโดยทางกลุ่มผู้ประสบปัญหา นอกจากเดินทางไปร้องเรียนที่สคบนะครับก็ไปที่สภาทนายความเพื่อขอให้ตัวแทน ไป ดำเนินการครับฟ้องร้องต่อศาลโดยอยากจะให้ทางสภาสภาทนายความเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือซึ่งสภาทนายความก็รับเรื่องครับแล้วก็เดี๋ยวจะนำเรื่องนี้เข้าไปพิจารณาต่อไปซึ่งหลังจากที่เขาไปร้องเรียนทั้งสองหน่วยงานนะฮะหลังจากนี้จะไปที่ทำเนียบรัฐบาลครับกับกรมการขนส่งทางบกนะฮะเพื่อขอความเป็นธรรม
ครับ
และล่าสุดนะฮะทางฟอร์ดประเทศไทยออกมาชี้แจงครับระบุบอกว่าฟอร์ดเนี่ยยังให้ความร่วมมือกับลูกค้าแต่ละรายรวมถึงลูกค้ากลุ่มนี้ แต่มีลูกค้าในกลุ่มบางท่านปฏิเสธมาตรการดูแลลูกค้าที่ฟอร์ดมีให้ในปัจจุบันซึ่งก็รวมถึงการนำรถเข้ามาเปลี่ยนวัสดุใหม่ล่าสุดนะฮะมีลูกค้าที่นำรถเข้ามาเปลี่ยน วัสดุใหม่ประมาณ สามพัน คนก็ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีฮะก็มีความพอใจจากลูกค้านะฮะฟอร์ดเองก็เน้นย้ำฮะว่า มีความมุ่งมั่นที่จะรับผิดชอบและแก้ปัญหาร่วมกับลูกค้าตามขั้นตอนและกระบวนการเพื่อได้มาซึ่งข้อยุติเกี่ยวกับปัญหาดังกล่าวนะครับ ก็ยังไม่ตรงกันนะเพราะว่าลูกค้าเองส่วนหนึ่งก็ไม่พอใจฟอร์ดเองก็บอกว่าตอนนี้ก็ดำเนินการแล้วเพียงแต่ว่ายังมีบางท่านที่ไม่ยอมเข้ามาตามกระบวนการฮะอาจจะยังมีเรื่องของข้อข้องใจบางอย่างอยู่
ครับ อืม ครับ
ก็คงต้องหาตัวกลางครับเพราะว่าเรื่องนี้ต้องมีตัวกลางจริงๆไม่งั้นคุยไม่รู้ไม่รู้เรื่องฮะ
ครับ ต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด นี่ก็ สองสาม ปีแล้วนะครับ